เพจเหยื่อขยี้ใบเตยดีเจแมน เตรียมเที่ยวเกาหลี หรือจะไปเป็นผีน้อยยาวๆ เรียกได้ว่ายังไม่แผ่ว กระแสข่าวแม่ยังแรงตลอดเวลา หลังเกิดคดีใหญ่อย่าง Forex ทรี ดี ทางด้านคู่สามีภรรยาอย่างใบเตยและดีเจแมน ทำอะไรก็มักถูกจับตามองอยู่เสมอ รวมไปถึงการที่ใบเตยได้ออกมาไลฟ์สดขายกระเป๋าแบรนด์เนมเหมือนปกติ ในขณะที่ดีเจแมนก็มักโพสต์ภาพไหว้พระทำบุญผ่านโซเชียล ล่าสุดเพจดังรวบรวมผู้โดนโกงจาก Forex ทรี ดี โพสต์ข้อความระบุว่ายังมีหลายบทความที่ยังค้างส่ง เอฟ ซี หนึ่ง อี พี สุดท้ายสรุปความสัมพันธ์ของไอเสือกับ ซี อี โอ สอง อี พี มูลนิธิธันมาภิรักษ์ สาม อี พี แชร์ฟาร์มเห็ดเฮียเต่าและการตั้งค่าหัวให้ผู้ต้องหาที่หนีคดีข้ามชาติ สี่ กระบวนการยุติธรรม หนึ่งศูนย์หนึ่ง และวิเคราะห์ว่าผู้ต้องหาทั้ง สิบหก คนจะเอายังไงต่อเมื่อ ดี เอส ไอ สรุปสำนวนฟ้อง ถ้าไม่มีดราม่าอะไรใหม่ๆโผล่ขึ้นมาอีก แอดมินจะไล่เขียนตาม อี พี ข้างบนนะ ส่วนเรื่องกระเป๋าคุณใบเตย ตอนนี้ทางผู้เสียหายน่าจะออกไปส่งเคอรี่ละ อีกสองวันของถึงกรุงเทพ คุณใบเตยน่าจะให้ทีมงานมาไลฟ์โชว์ว่ากูคืนเงินแล้ว แต่ตอนไลฟ์คุณใบเตยไม่น่าจะอยู่ไทยแล้วมั้ง เห็นมีข่าวว่าแกจะไปเที่ยวเกาหลี ถ้าคราวนี้พกสามีไปด้วย ไม่รู้จะไปเที่ยวหรือจะไปเป็นผีน้อยยาวๆ ถ้าเป็นแบบหลังมันก็บันเทิงแน่นอน บทความที่จะเขียนไว้ก็คงต้องขอพักไว้ก่อน ขออภัย เอฟ ซี ที่ปล่อยให้รอกันนานๆ ในรูปขวามือคือเลขา ซี อี โอ คนนี้คือคนที่ไปเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวดีเจแมน ส่วนซ้ายมือคุณใบเตยมาส่งดอกไม้ในงานเฉยๆ เลขาเจไปเอฟไว้ สถานะคุกไปละ หมายถึงเลขาเจนะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee.com